สวัสดีครับเช้านี้นะครับก็ได้มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดใส่รถไถนั่งขับนะครับผมวันนี้ก็ส่ง2เครื่องนะครับแต่เช้าเลยนะครับ เครื่องแรกนะครับก็เป็นเครื่องหยอดข้าวโพด2แถวนะครับ จานคู่ลูกปืนใบขี้เมาขาธรรมดานะครับรุ่นนี้หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ1.20 เมตรนะครับ ขานี่สามารถเลื่อนปรับขยับได้นะครับ ส่งลูกค้า อยู่ที่อำเภอหนองหงส์เนาะเป็นบ่ไอ้ เป็นบ่ หนองหงส์อำเภอไอจังหวัดสระแก้วนะครับหนองหงส์จังหวัดสระแก้วนะครับเครื่องนี้
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์พูดผิดนะครับหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับ ราคาเครื่อง 18,000 บาทนะครับตัวนี้ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับหน้ากว้าง1.20 เมตรระหว่างขาก็ปรับให้ลูกค้าเป็น70เซนนะครับลูกค้าอยากได้70เซนนะครับ นี่นะครับ ขาสามารถเลื่อนปรับได้นะครับเลื่อนปรับขยับได้ ปกติจะตั้งมาอยู่ที่65เซนนะครับตอนนี้ก็ตั้งให้ลูกค้า70เซนนะครับ2ถังหยอดข้าวโพด1ถังหยอดปุ๋ยนะครับ ก็มีแถมสลักให้ด้วย1 3ตัวนะครับสลัก3ตัว ใส่นะครับ มีจานหยอดเพิ่มแถมให้อีก1ชุดนะครับจานก็เป็น ติดมากับตัวเครื่องนี่จะเจาะมา4หุ่นนี่เนาะ เป็นบ่ เจาะมา4หุ่นนะครับ จะลงประมาณ2เม็ดนะครับ ข้าวโพดนะครับ ส่วนจานที่แถมให้จะเจาะมา3หุ่นครึ่งนะครับ3หุ่นครึ่ง นะครับ บาทมีจานแถมล็อกไว้แล้วบ่
ล็อกไปแล้ว
นะครับถ้าจานแถมก็เจาะมา3หุ่นครึ่งลงประมาณ1เม็ดนะครับข้าวโพด ห่างประมาณสัก20เซน15เซนถึง20เซนนะครับตัวนี้ ครับด้านหน้าด้านข้างนะครับ ราคา 18,000 บาทนะครับไม่รวมส่งลูกค้าอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่วนอีกเครื่องนะครับตัวนี้ก็เป็น3แถวนะครับ3แถวขา กระทู้นะครับ3แถวขากระทู้ตัวนี้ หน้ากว้าง1.50 เมตรนะครับ1.50 เมตร ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่60เซนนะครับตั้งมา60เซนขากระทู้นะครับ ส่งลูกค้าอยู่ที่อำเภอ ยังเอานะลืมจ้ะ เวียงสานะครับเวียงสาจังหวัดน่านนะเนาะ เวียงสาจังหวัดน่านนะครับ หน้ากว้าง1.50 เมตรระหว่างขาจะอยู่ที่50เซนเอ้ย ห่าง60เซนนะครับ ขาก็สามารถเลื่อนปรับได้นิดหน่อยนะครับผมตัวนี้ นี่คือด้านหน้านะครับแถมสลัก3ตัวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จานหยอด1ชุด นะครับ ตัวนี้เจาะจาน ในตัวเครื่องก็เจาะมา4หุ่นนะครับ ลงประมาณ2เมตรข้าวโพดห่างประมาณ 15-20 เซน จานที่แถมให้นะครับจะเจาะมา4หุ่นนะครับลงประมาณสัก1เมตรนะครับ 15-20 เซนเหมือนกันนะครับตัวนี้อันนี้คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของเครื่อง เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวลอดใต้พื้นไปดูเลย โอ้ย นะครับ นี่ครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หนึ่งกงจักรด้านหลังนะครับ ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลส2ถังนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นด้านหลังของ สองแถวนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0627545665 นะครับ 0944699224 ครับ นี่รถไปรษณีย์นะครับ คันใหญ่มาก ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0944699224 0627545665 นะครับ วันนี้ส่ง2เครื่องพร้อมกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ